โอ วะโอ โอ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  โอ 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 ละนา
ใกล้จะเดินทางมาถึงนะครับจากนั้นครับผู้ปกครอง
ขอบอกกล่าวเล่าเป็นเพลงพอคืนเพลงและสดใส พอให้ท่าน ได้เข้าใจ สามดีนั้นได้ฟังผ่อนคลาย
พื้นที่ดีสามอย่างนะครับที่ผมว่า สามก็คือพื้นที่ดีพื้นที่ดีเรามีสิ่งแวดล้อมต่างๆใน
หมู่บ้านหนองกุดแคนเป็นดินแดนรวมของดี ทุกคน ต่างก็มี มิตรไมตรี มากน้ำใจ ดี ๑ คือสื่อสารดีเรามีสุขีกว่าเมื่อวานแม้นใคร ได้พบพานต้องกล่าวครานบ้านเราดี ขอบอกกล่าวเล่าวิธีสร้างวิถี ใหญ่ตะการ พาใจ ใฝ่ทะยานเหล่าลูกหลานผ่องอำไพร
มหัศจรรย์สู่ต้นละสู่ไว้ สี อำนาจบาสี
ดี ๒ คือพื้นที่ดีบ้านเรามี ที่มากมาย มีศูนย์เด็ก ในชุมชน เด็กทุกคน ล้วนสุขสันต์ มีมุมน้ำพื้นที่ทรายทุกคนได้ใช้ร่วมกัน พัฒนาพื้นที่พลัน บ้านเรานั้น สุขสำราญ โอ วะโอ โอ โอโอโอ โอ โอโอโอนอโอโอโอนอ ดี ๓ คือภูมิปัญญาทั้งล้ำค่าและก้าวไกลสานกระติบทำสุ่มไก่ อีกทั้งใส่ รอบดักปลา ที่เรามาพอประมาณเราสืบสานร่วมกันมา ด้วยแรงแห่งศรัทธา เราก้าวหน้าไปด้วยกัน เหมาะสมแก่การเวลา สุขทั่วหน้าสมดังฝัน ร่ำรวยให้ทุกวัน ขอให้ท่านนั้นโชคดี เดินทางขอให้ปลอดภัย ไปไกลไกล ภัยอย่ามี ขอให้ท่านสุขีด้วยบารมีขององค์พระธาตุพนม พระกลางทุ่งรุ่งโรจน์พระโกศศักดิ์สิทธิ์อิฐมอนชั้นดี มีปลาบึงกอง หาดทรายทองอารามตา นำพาบุญแข่งเรือ งามเหลือสองฝั่งโขง เชื่อมโยงวัฒนธรรมครับนี่คือ ตำบลพระกลางทุ่งครับ